สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกับมุมมองในภาคบ่าย ประจำวันที่ 5 ตุลาคม เมื่อวานนี้ราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 1,300 จากนั้นราคาทองคำก็มีแรงขายและปรับตัวลง ถ้าราคาทองคำไม่สามารถปรับตัวขึ้นทะลุกรอบแนวต้านบริเวณ 1,283 ถึง 1,296 ราคาทองคำก็อาจมีแรงขายออกมาอีก โดยราคาทองคำจะมีแนวรับที่บริเวณ 1,266 ถึง 1,253 สำหรับคำแนะนำในวันนี้ ถ้าราคาทองคำปรับตัวลงแต่ไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,266 ถึง 1,253 นักลงทุนอาจเข้าสะสมเพื่อหวังผลระยะสั้นจากการดีดตัว ถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นแต่ไม่สามารถกลับมายืนเหนือแนวต้านบริเวณ 1,283 นักลงทุนควรปล่อยของออกไป และในค่ำคืนนี้ทางสหรัฐมีประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สำหรับกำหนดการนักลงทุนสามารถดูได้จากตารางนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ